นี่แหละ
สบายดีพี่น้อง สบายดี FC ทุกคนนะใช้ข้าวห่อซะละตวน
จะหมดใช่เลยเด้อมาเลยแล้ว คนเพื่อนขึ้นเที่ยงหมดอื่นนี่
เดลงในแขนน่ะอิหยังคือไข่นั่นน่ะนะ
ขั้นย้อนแล้วมันไข้หยัง
บ่ คือไข่คือไข่นั่นน่ะนะสวัสดีป้าลุงด้วยค่ะ <laughs> ไข่อึ้งลืงอยู่บ่อ่ะ เออผัดแดงๆมาให้มัน
วางหันนะ วางหันนะมันอันนั้นแล้ววางหันนะมันแวบแล้ว
โอ้ยไข่อึ้งลืงเบิ่งค่ะพี่นี่หมอมันไข่ให้บอกกูดู
เออนี่เส้นเลือดเส้นหม่องเส้นเลือด
คันย้อนละไข่ปวด
ปวดตอนกลางคืนมันปวด
บ่ คันเอาขึ้นนะไข่แน่
เอาขึ้นมา
ไปหาเป่าโลดคันแนวนั้นนะไปโลด เฒ่ามานะเฒ่ามาเจ้าสิพิการเหมือนหยังดอก
ต้องบ่เฒ่าอีกบ่ซั่นนี่
<laughs> พี่น้องเอ้ยผัวเจตวนอาการทรุดลง เตรียมจะไปหาหมอด่วน
เออว่าเพิ่นบ่สั่งแน่ๆมาด่วนเนาะ
สั่งลงศพเลย เอาละตู้มีไพ่หรือคุณได้มีเพลง
บ่
อีตวน
ให้มีนี่มีแน่ๆบ่
<laughs> มึงดูพี่น้องเอ้ยสิพากันเก็บกวดขึ้นเฮือนกระทันหันตอนกลางคืนพี่น้องเอ้ย
ยากเด้ มีไผแก่ให้
อย่างน้ำพัวแคนเคกับปะนี่วะ
อืม
ขึ้นไปบ่องมีใดมีหยังได้เปิดอาบบ่อันนี้พอได้สูบอาบ จักมือสสิเอางัวมาคืนอีดำนะ
จักเพิ่นยังคิดฮอดงัวเพิ่นหนาว มันยังไปผูกที่ทุ่งนาพุ่น
เออผูกนะให้หน้ามันบ่ดาวดอก
เด้น่ะผูกในหมุงนั่นน่ะ
ผูกหยังในหมงพี่ให้หน้าพี่
บ่แล้วสุกูผูกที่หมุงเพื่อนมันหนาว
โอ้ เตรียมสิฮุบครัวฮุบสังขยะพี่น้องเอ้ย ตอนนี้ก็สิ5 โมงเลย
จังเงินจังโมง
เพื่อฮุบแล้วทุ่ม2 ทุ่มหมดแล้วคือ
โคกเอา
เบิ่งเด้ออารถไทยเมื่อส่งไปลืมแย่งเด้อ
เออ
ลืมผ่าตังเด้อ
ยังเป็นอาหารด้วย
หารถไทยเจ้าของเด้อสะ
ใจ จักมันสิครับสิได้หรือบ่
ฮุบครัวฮุบหยัง
มันงัด
ขึ้นเขากัน
จะถอดแล้ว
นั่งสอนนะ
บ้าจริงถอดไม่ได้ มันคมไม่ได้
สิฮุบมาอีกที่กับผู้แลพี่น้องยามตกกะ <coughs> ยามดำหน้า เก็บสัมภาระ
บ่ได้หลายดอก มีแต่
เครื่องอยู่ครัวกิน
นี่นะอารมณ์ทงยางนี่ กับขันนี่ ขันกับเอางม ผ้าห่มแพรปก โอ้เที่ยวเดียวก็เบิดตัว
เบิดเดี๋ยวก็เบิดอะ
ไม่ส่งกูเอานะมึงนั่นนี่
โอ้
ยังเชย
ถ้าสิกิน
มูลแม่กูเด้อนี่
กูก็ว่าอยู่มันไปใส่มึงนี่สะเอาเนาะ
ไม่ยัง
กูก็หาอยู่
หายัง
อ้าวแต่อยู่เฮือนใหญ่แม่นบ่
เออ
ยังเลย
อันนี้นี่เนี่ยพ้นหินผ้าของอีแม่
คนหินฟ้าในสาย
เด้นะ
จะบ้ากระมัง
เอาไปใส่
เข้ามาแต่เทิงผู้
เอา
โอ้
อันนั้นเลย
<laughs> ห้องอีแม่อันมีได้ต่วนอยู่ใส่
ห้องยังไม่ใหญ่นี่ก็มีแบบนี้นะ
เขาไม่ง่ายเห็นอยู่มือนะมันไปทางใด
ก็บ่เห็นเลยมือมากกระต๊อบน่ะ
มือ มากนะคือว่าเห็นคือว่าเอาออกไปอยู่
บ่มี
เก็บออกไปอยู่
จะเหี้ยแถวนั้นได้แล้ว คนขึ้นรถไถรถตวน
เก็บแถวนั้นแล้วเห็นอยู่เก็บออกไปอยู่
เอาสาดขึ้นไปปูแล้วเอาที่นอนขึ้นรถไถถาเขาโลดบ่ต้องขาเขามา
บ่ เอาตีนเล็กขึ้นก่อน ตีนเล็กขึ้นก่อน
ที่เบิร์ดบ่เฮ้ย
ขับคือไทย
เดี๋ยว
มันบ่เบิดเขายังวะ
มันก็บ่ได้หลายเด้
ก็บ่เบิดแล้วคันตีนเหล็กนะเบิดตวนเบิดเบิด
มันบ่เบิด ตู้เย็นนี่
ตู้โอ้โบสองสองบ่ได้ ตู้เย็นลืม ว่ามีตู้เย็น
เอาคืนน้ำล้างซะนี่นะเฮ้ย พวกอันนี้
ของอันนี้นั่นเข้านอนอยู่นี่บ่เป็นหยังดอก
พวกอยู่ตลาด
ถ้ามันมืดหลายก็มันบ่ได้ลงมาอีก
บ่มืดมันก็สิเฮ็ดให้มันแล้ว
นอนหยังเขาสิฮู้ครัวเลยอยู่มาเขาสิบ่โจมเอาไปติ
โอ้ยบ่
เขาจะฮุบกลัวล่ะ
ปานนั้นดอก
เขาสิฮู้
นอนน้ำลังซะๆเอาตัวนี้สิก่อน
เอาที่นอนนี่ก่อนทั้งล่างแล้วเขาลงมาเอา
ช่องเที่ยวช่องเที่ยวก็ได้
เอาที่นอนกับตู้เย็น
อันที่นอน
ให้มันลงมาน้ำลังอันนี้นะ
พวกอันอุปกรณ์อันนี้ขึ้นลังก็ได้
เออตีนเล็กกับหยังก็อยู่เนี่ยแค่นี้นะการที่นี่เอาขึ้น
เอาเลยครัวง่วงขอทอดไป
คือบ่เอาขึ้นรถไถเจ้าของซะ
ไล่ ฮะ
ใช่แต่คองกับคนเดียวครับคือเก่า บักน้องครับคือเก่า
เออเฮ้ย
ความหมายนั้นรอบที่สองนั่น
เออเราชิชองให้ลงมาครับตัวนั้น
เอาตีนเล็กนั่นใส่รถไถเจ้าของ
เออ
เออ
รอบแรกนะรถไถอีดำ
บัดเมื่อมันก็ขับอยู่ไทยดำเมื่อเลยเนาะ
นั่นเร็วความหมายนั่น
อืม
เอาขึ้นรอบสองตีนรถไถนั่น ซึ่งเอาขึ้นรถไถเจ้าของโลด มันสิขับได้อยู่บ่ละบัด
แล้วกูไปล้างงัวก่อนเด้อไปนี้
ได้ งัวมันเอาออกมาเลยเฮ้ย
อิหยังนะห้างนกสิบ่ตวน
ตั้งที่หนูเฮ้ย
พุ่นน่ะ
หนูเล่นได้
ดูพี่น้อง ห้างหนู
ปลาไปไหนฮับปลา ไปไหนงัวน้ำลูกมาเลยลูกทำไม เอางัวมาเลยเอามาเลยเลยเฮ้ย
เพราะ เขาก็จะฮุบขั้วแหละ
เออเขาก็สิ เขาบอกว่าไม่เคยนี่บอกว่า
<coughs> ฮุบขั้วกลางคืน
เขานี่แล้ว
จะพาลูกคิ้ว
ไพ่มืออื่นเด็กจะมาถอดไพ่นี่คือไพ่นี่
จะพาลูกคิ้วมืดเมื่อ
ปลาเมียนี่ก่อน
ใช่เขาจะฮุบมือได้สะ
เขาก็ มืออื่นมืออื่นเขาก็ฮุบคือกันเลยครับ
เธอใช้ไพ่กู้ไหวเด้อ
สายไฟน่ะมื้ออื่นสิลงมากู้ยังวะ
ไหวดีๆ
มากู้สิได้บ่กูสิคนเครื่องทำมานี่ผู้ที่ไฟใหม่เที่ยงสิ
<laughs> ปีหน้าเพิ่นจะได้เฮ็ดเถียงใหม่ไปหาขอทานซะอีกแล้ว <laughs> แต่สังกะสียังเจดำท่านให้ <laughs> กับผาตัง ไม่ก็ไปขอชาวบ้านได้พี่น้องมาเฮ็ดเถียงนี่นะนี่เสาสิวนี่ เหมือนมันลำบากยังวะบุญมึงเนาะ เว้าไปอันถ่ายไปกับ FC ก็บ่เห็นเฮ็ดได้ได้ซะ
ของบุญก็จะนี้
บุญมึงพอสำนั่นก็ซ้ำนี่เลย คัน FC โอนมาอะให้เจ๊ตวน10,000ก็ได้เลยเด้เถียง
ได้นะเด้ ก็จะเตียงนี่เจ๊ตวนบ่ขึ้นดอกเจ๊ตวนอยู่เตียงนี่แหละ อันนี้เตียงที่ใหญ่ๆนะ อยู่เลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่ขายอยู่หน้า
<coughs> อันนี้มันสิหักทับหัวมื้อใดแล้วแต่บ่จักมอดบ่จักอิหยัง คันลมก็อยู่บ่ได้เพราะว่า ผ้าตั้งสิขาดเบิดเพราะว่าเอาผ้าตั้งแอม
สอบพุงทีไป
ไผก็สู้พอไผพอมันแหละพี่น้องเฮ็ดได้แล้วแต่บุญแต่กรรม มาพี่มา หางกิดๆซะ เอาสัวละอีอันนี้
เอาใหญ่
สองเที่ยวพี่น้องเอ้ย เอาลงมาแล้วแม่ทีนอกที่นอนไปปูพันเฮือนรถไถน่ะ หมอแหกแต่กระโปะเตรียมถาเข้าคน
เอาก็ถอยรถมาใช่นี่แล้วคนขึ้นยังไง ผู้พระจัง
โอ้ยเอาไปขึ้นแล้วสิถอยสิเทอีหยังมันบ่ได้หนักหนา
ถอยกดเข้ามาแล้ว
มันสิให้เขาถอยก้นอยู่
มันจึงคนง่าย มาเที่ยวซองก็เอารถเขาเองขึ้นคือว่านะก็คุยกับพี่นี่เด้ เที่ยวสอง เที่ยวเดียวบ่เบิด
<coughs> หน่อยคือบ่หน่อยได้พี่น้องเอ้ย ครัวนึงเฮ้ยครัวสองผัวเมียอยู่
เบิดเฮือนเนาะ คนเบิดครอบครัว มันก็คือบ่น้อยคือว่า
หาเด้หาเด้มาแล้ว ฮอดแล้วเอ๊ะลูกเอามาบ่นั่นน่ะ เออลูกบ่ได้มาเฮ้ย
ตายง่าย
เออลูกปลาน้ำยาเฮ้ย เอาจูงไปโหลดกูนี่ จูงมาพี่ บ่อีเขียวบ่ได้มา เออ
เอามาหา
ไปคำเลยติดรถไถถอยก้นมาให้แม่มึงค้นขึ้น
มาซ้อมเที่ยวเที่ยวจนนี่นะเอารถไถเขาเองเอารถบ้านเขา
<coughs> เดี๋ยวที่สองนะรถไถสู้เอง
ขับได้ขึ้นทางเดียว ขับก็ได้ขึ้นทางเดียว
ครึ่งบ่ได้ก็ลงคลองเลงเองแล้ว
ขึ้นได้พอมันขับไปหอดหนึ่งถูกน้ำมูกคนนี้ว่าครับเปล่ามา เอาสิอยู่ที่นอนเมื่อก่อนก็มีนะ มาเอากระเป๋ากระพุ้ย
นี่เสือกูหายมึงนะตัวนอกนะ
เสือไม่ใหญ่
เออ มึงดูมันนั่งหนุ่งเสือมันใหญ่ได้เฉย
เสือไม่ใหญ่ ยังหนุ่มอยู่เท่าคือมือ
ห้วยแหงอาการนักแล้วหาแคนไข่แล้วหาพอมึงนะไข่ก็ขึ้นนึงแหละไข่ไข่อึงลึงอยู่ ไปเป่าไปเป่าสู้ยาเอาแอะล่อแซ่กับอัน
เอาก็ว่าไม่สิเศร้า
อย่าล่อเล่นกับระบบเอ็นพิก เอ็นพิก
ไปเป่านะเขาเจ้าจะอดเขาดิ
เออ
แรกไปเป่า
รถความมึงเห็นอยู่ในห้านปลาเผาน่ะ ปีนท้องขางลีลอ รถลีโววีโก้นี่สี่ประตู นะขางห้านปลาเผาน่ะคลองเลิกเขาเลิกเนาะนี่
เลิกแหละ มา
สองต่อคนความเลิกคลองน่ะ บ่ตาย
ตายแล้ว
ว้ายบักนาวมึง นี่ไปบอกมันไหม <laughs> มันมาถามพ่อมึง เลขถอย <laughs> มึงอย่าเพิ่มเหตุใดมันเข้าตารางเที่ยงได เลขถอยมันอยู่ทางใดวะสัน เที่ยงมุนแอมแยบเราท้ายมุนเราได้ฮะ เลขถอยมันอยู่ทางไหนวะสัน รถไทยมันบอกคือกันรถไทยเขาสี่เกียร์สงสัยพี่น้อง
มีหลายรูปแบบ เขาเป็นวัด
เออเอาตู้เย็นเข่าก่อน จะเอาที่นอนใส่เอาเครื่องครัวใส่
เอาเลยก่อน โอ้โห
โอ้ลูกแห้งโทษลูกแห้งโทษเวียนหัว
เอามาให้มันกินลูก
หุบครัวกะทันหันพี่น้องเอ้ย หุบครัวกลางคืนว่าซั่นซะ นี่ก็ 5 โมงกว่าสิ 6 โมงแลง อีหยังอันน่ะสู
ย่
อๆ สามคนสูน่ะย่อ
ตู้เย็นบ่ทันได้เด้นี่น่ะ ถ้วยบ่วงก็อยู่ในนี่ได้สู
<laughs> โอ้ย
เอามาดูหม้อน่ะ
กวดน้ำก็เอาออก
บ่ สาดบ่ปูบ่นี่นะ
เอาหม้อมา
สิปูอยู่บ่
มาบ่ปู
หม้อใหญ่นะ ไม่
สิปูเฮ็ดหยัง ตั้งไว้ก่อน
อันนั้นก็ตั้ง เดี๋ยวเอา
หุบครัว หุบครัว เธอยังบ่ได้เก็บอีหยัง เธอหาก็มาแต่บ้าน
ลง ลง ลง
เงี่ยงลง เงี่ยงลงทางหลังนี่
เงี่ยงลงมาเลยนี่
ตอนมาเอาขึ้นได้ซะ
มันวิดอยู่บ่ทางนั้นน่ะ ทางเทิงน่ะ
อีแม่ได้อยู่ลงมา เงี่ยงลงมา เออ
ตอนมาสุกูก็ยังหามขึ้นสามคนเฮ้ย
มันบ่ได้หนักดอก
เอาสี่บาทมึงยา
ขึ้นเด้อ
บ่วิดบ่เฮ้ย
วิด
ตูดตีนเข้าไป
เออ ตีน ตูดตีน
ตูดตีนมันขาว
เออ เออ นั่นดิ
เอา หามทางก้นพี่นี่
เบาๆ หนึ่งดอก
มาเอาทางก้นพี่นี่
เออ โอ้ย โอ้ย หาม
คอยว่าง เออ คอย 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 โอ้
คอยตู้ คอยตู้เข้าไปที่มันสิหมุน
ซ้ายมันเกาะนี่
ดอก
เกาะเขาอันนั้นมันน่ะ ซ้ายน่ะ
สิหมุนก่อน
มันสิหมุนก่อนแล้วนะ กูเบิ่งคัก
หมุนดอก
เอาขาตั้งมาปูนี่ทางนี้
ปูให้ยัง
คนผู้นอนเพิ่นนี่มีลงเด้
สั่นเด้อผาตั้ง โอ้โห
เอาเจ้าเอาอันนั้นเฮ้ย เด้นี่เจ้าเอาอันนี้ตั้งขึ้นตั้งก่อน ที่นอนเจ้าขึ้นตั้งแล้วเจ้าก็โป่งเทิงๆ ก็ได้ เออ
นี่ครับ
เอาลงไป สัมภาระ
มันลอย
ผาตั้งนี่ปีหน้า เออ ธงดาวเทียมนี่กูยันปีหน้านี่ขาดนี่
ขาดไปเลยนะ
อยู่ไสหกหันพี่น้องเอ้ย เครื่องสัมภาระ อยู่บ้านก็หกอยู่บ้านอีกแล้วนี่
ห้าสี่อัน
สี่หยัง ให้กูไปจ่ายค่าเวียดก่อน 10,000 บาทพุ่น
มาเอาไหม
ซื้อแจ่วมาไว้ เฮ้ย มันเน่าปานนี้ มึงบ่เห็น
<laughs> กูลืม บางทางกูลืม
ซื้อแจ่ว
ไปเอาตอกมาด้วย ตอกในกระ
โอ้ย ปานยังบ่เห็น
บ่เน่าแล้วเนาะนี่ กูสิไปแวะเอา เดี๋ยวกูขึ้นมาเอิ้นมาเฮ้อก่อน
บ่ได้ซื้อ แล้วขายหน้าร้าน
กินเบิดพอแฮง
หาควงอลิสุ
ราคาอยู่คู่มื้อ
นี่หน้าร้านแล้วนะ
แม่นบ่ เราบ่ได้เลาะติ
โอ้ย
ตอนเอาเข้ามาน่ะ เขาหาไปซะ
เราจอดตอนเช้าอยู่ในหน้าร้านแล้วก็ซื้อ
แน่
เอา นี่
มันเอาเมือคืนบ่ หรือให้ไผกิน
เห็นเราคู่มื้อคู่มื้อ
ให้ละบ่าวมันกินบ่
กูนี่นะกิน
เอากะยา
ได้นะเฮ้ย ผมจะนะ
เขาอีดำ
โทรศัพท์
แม่บักแทน เอาข้าวมาสิเอาเมือไทย
เออ
เจดาเจตวนเอามากินเฉย ดีนะบ่ได้มาหลายนะน้อยเดียวเนาะ
นั่นไหม
ยังมีเงินเลือดอยู่ยักเขียว
<coughs> ที่นอนที่นอนตวน
เอานี่ขึ้นซะเบิดอยู่ดอก
ไม่เดี๋ยว
โอ้ยเธอเดียว
แล้วจะได้สิไป
เบิร์ด
ผ้าห่มมึงนั่นแพงไว้ให้ยังเอาลงมานะแม่
ติ้นหลอกติ้นเล็กมันสิไปเบิด
สองเที่ยวยังว่าโอ้ย
บ่มันได้เอารถคันน่ะขึ้นอยู่แล้วเด้
เออแม่ไม่ใช่เอาขึ้นอยู่แล้วเฮ้ยแล้วจะเอารถคันมาขึ้น
กระซ้ายเนี่ยแล้วมันติ่งอย่างนี้
อย่าเพิ่งเอาขึ้นอันนี้นะ
เครื่องขั้วนี่ก่อน
เอาที่นอนนะมาสิก่อน
เอาที่นอนเจียว
ที่นอนปกพี่โลดพี่
ไปนอนคือข้าง คันคายสิเลยเนาะ มืดขึ้นไปจังซั่น
ยังแม่
ชมพังยังต่วน
ชมพักกาดผู้ขัดเงิน
โอ้ขาดมึงล้างมืออยู่บ่เฮ้ย
โอ้ยกูเห็ดค่ะ
ท่านบ่ล้างมือกูบ่กิน
สิร้อนตอนนั้น
เอาคนขึ้นรถดูหน่อยจังอันเอานั่น
เพิ่ง
มันสิหลอนตอนขัน ผูกปุกประแดกกับพ่อปุกประแดกกับที่นอนจ่ายวันเอ้ย
บ่ปกเครื่องเอา
ภาพดีๆนะตวนอายุอันเนี้ยโอ้ย
ขาตั้งขึ้นเครื่อง อย่าเอามืออันนี้เนี่ยนี่นะ กระปุกปลาปุกปิ้วนะทีนี้นี่จะปุกกันไรอ่ะ กระซ่านะกระปุกตั้งเอาขึ้นนี่
มันก็บ่มีแนวใส่เลยเนาะใส่
ใส่รถ
เออเมื่อสบายเอาเฮ้ย
เก็บใส่
กระปุกนะบ่เอามือทิ้งนี่ ปุกนี่
ถิ่มเอาขึ้นเทิงเทียง
ก็มากันอยังหน้าของนะ
ปุกยังมันอันนี้ชู ปุกสกอต โอ้ยอันนี้นะไปงุ่มยังนี่นะ
เอาไปงมเขากิน
โอ้ยเอาไปงุ่มเขากิน
ไปดอก ถิ่มพอแห้งเลยอ๋อ เห็นว่าแล้วก็ได้
มันคือภูเขา
โคตรดอกไปเห็นว่าแล้วก็ได้
เอาซ่อนใส่แถวขางมันน่ะ
เขานี่นี่เขานี่
เอาอีนังเฮ้ยนั่นนะเฮ้ย
เขาซ่อนที่เอาไป กิน
งุ่มใส่กัน อันน่ะไฮเด้อสตวน ไฮเด้อ บ่ต้องเอาบ่ไฮนะ ปลานี่บ่
กูสิปลานี่กระโบ
คงยังสิลงมาอ้าเขียดบักน้
เขียดไปเบิด
เกี่ยวกับน้ำชู
ำนี่นี่ บักหลายโตหนึ่งอีนี่
เออกันงำนั่นก็บ่เหลือเลย
เอาเลยไปชกเอาเลย
ผู้
เห็นหิวไปนะมันเร็ว มันลง มันเห็นผู้เขียด ผู้หิวไปก็ได้
ก้นนะตนบ่ได้
เหม็นสะอาด
เขียดเต็มคู่อยู่ก็ได้
หมดแล้ว
เพิ่นสิเห็นเลยเนาะ
ผู้น้องผู้ตัวหนึ่ง โอ้ พออ่อม
หลายอะไรเด้
<coughs> ตั้งมานะอันนะแม่โซ
นี่ข้างไปกันรถอันหัวกันมานะ
โอ้มันก็บ่ได้หน่อย
เต้าก็บ่ได้เอามือ
หมอนะหนอนะ
เอามือบ่ได้มันแตก
เออขันย่อไปมันก็แตก
มาหอยนี่โลดน้อม
จะไปบ่ใส่เลย
มันสิบ่เกะกะบ่โห
นี่
โห โห สัมภาระอ้าวหมอแกงนู่นน่ะว่าให้ยังน่ะ กระติบข้าวหมักพริกน่ะคือบ่ปลดลงมา
เอาว่างแค่นั้นแหละจัง
น่ะเนี่ยตองปลาแดกปลาเดือกนะ
ปล่อยได้บาดนี้ฟ้าได้
มานอนบักเฮิงเลขก็บ่บอกนี่เนาะ มาอยู่เป็นหมู่บักเฮิงเลขก็บ่บอก
ซื้อว่านี่ซื้ออันนั้นผัดออกอันนั้น
พอบักแทกน่ะซื้อ28ออก38
ซื้อในกล้วยมันออก6 โมง 5 โมง
ออกวีเอส
ออกเลยเบียด
เดี๋ยวพ่อมาคุ้นกินเม่นรถเฮา รถเฮามันก็บ่เต็มดอก
เอาสู่
กินหลอกกินเล็กนี่ก็ผ่านนี่เด้รถเฮา รถเฮาแล้วมึงไปขับดูมันเสียเมื่อได้
เอาดอกงัดเอาไป
เอาใช้ยางน่ะอยู่ตรงเนี้ยเอาไป
เอาบอลลง แค่นั้น
จอง
พ่อสกอนที่เอาสนามที่นอน
ครับโอ้ยครับไปครับตอนบรรมงกลับมากันยังได้
ขวดน้ำนะก่อนแม่เทรถไฟก่อนกินนะ ก่อนเขาใช้
พี่น้องเอ้ย จนสวดรถไถ จนสวดรถไถ
กระสอบไปนะเอาขึ้นใส่รถ มาแล้วนะกระสอบเข้าป้าถ้าเอาขึ้นน้ำล้างจูนน่ะ หาเมื่อ
ตันตันตู้เย็นนั่นน่ะนั่นน่ะ
เมื่อรถไถเลย
ตัวใดแหย่งมึง
แย่งตู้เลย30 สอบแย่งกูอยู่รถกู
เนี่ยบักน้อมเอายังสะขึ้นตะกี้นี่
กูนี่ขึ้นปูบัดนี้ปูถึง
บ่บักน้อมเอายังขึ้นอันนั้นน่ะ
แล้วตันได้อยู่ที่เวลาจะเอาออกใส่รถไถดำเด้
บ่
ใช่ใช่ที่นอน
พับครึ่งตีมันใหญ่ก็ได้
บ่ต้องใส่ดอกครับไปลงมันสิคาย
ครับซึ่ง
ผาตั้งห้องเขา
ตั้งบ่ต้องใส่
สิมาห้องที่นอน
บ่ต้องห้องเอาภาพไปรถเนาะ บ่โป่งไปรถนะโป่งข้างหน้านะ
ไม่ว่าอีกแล้วใส่
เออเรียนใส่เครื่องข้างหน้าใส่เครื่อง
เอาพยัดใส่บ่รถนี่อันนี้นะ ผาตั้งพานี่ตัวอัน
ตั้งกูเองเด้เอาออกกันนี่เด้
เออ
จับลอยเจือพันเจือ
ไว้ลงข้างๆ ข้างๆนะ
เอาไว้ซ้ำนี่เด้อเป็นเด้อ
บ่ได้มีหยังมีแต่เครื่อง
ถูกอ้าว
หมอนกันเลยแม่
หมอน
เอาอันนั้นคูออก
หมอนยายแปะหมอนยายแปะกับบ่ปานนะยังวะ
อย่าแล้วหมุนหมุนใหม่แล้วมันบ่คักมาไล่
โดยเฉพาะตัวแม่มึงมุนมึงสังเกตรถตัวแม่มึงมุนนะ
เอาแป้งทูออกมันก็ออก
ใส่น้ำเนาะนี่ แล้วก็ไปตากแดด
ก็ออกบ่
เออ ก็เอาไปตากแดดบัดนี้
มันก็ไข่กว่าบูทู
โหกูวี่ถิ่มแล้วกูน่ะของกูน่ะ
ทางเครื่องนี่
ก็คือว่าแล้วมันบ่ได้นอนบ่ได้ขักแล้วหมอนใหม่มาหมุนหมอนเก่าแล้วหมอนเก่าหมุนม่วน
เอาลงใส่นี่
เสือเจ้าน่ะ
นี่
บ่
ขวดน้ำนี่เอาใส่ทางหลัง
ผ้าตั้งอยู่เทิงน่ะบ่มาเมือบ่
ใส่
น่ะ
ผ้าตั้งไม่ใส่
เทิงเถียงค่ะ
อันนี้
บ่ เทิงหลังเถียง
ตั้งละเพียงไปจับมันก็เปื่อยแล้วนะ บ่ได้ดอกอันนั้น
ตัวหัวเถียงได้ซะ
เอาไปให้เขาปลา
ปลานี่แหละ
เอาไปให้เขาปลาเนี่ย
เอาไว้ซะนี่พี่น้องเอ้ย พ้อกัน EP 2
บ่กินบ่
ไข่นี่
ขอบคุณทุกกำลังใจทุกคอมเมนต์ครับที่ชมเด้อ งัวไผน่ะตวน
เอาเฟืองมาเขาเมียนแล้วเฟือง
อีตวน งัวไผน่ะ
งัวเขา งัวเขา งัวเขา